เครื่องสเลอปี้มาใหม่นะคะ สั่งมาใหม่แล้ว2โถ เพิ่งมาส่งเมื่อคืนเลย 5 ทุ่มครึ่ง โอ้โห ดึกมาก อันนี้วางอยู่ที่บ้านนะคะ ยังไม่ได้ยกไปที่ร้าน เดี๋ยวจะลองทำกินที่บ้านก่อน เดี๋ยวจะลองทำสเลอปี้น้ำหวานให้คุณพ่อลองชิมก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องล้างก่อนเนาะ เดี๋ยวจะถอดออกมาล้างข้างในให้สะอาดก่อน แล้วได้ใส่เครื่องดื่มน้ำหวานที่เราจะกินน่ะเข้าไป เสร็จแล้ว1โถนะคะ ประกอบกลับคืนไปแล้ว อีกโถนึงก็ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะประกอบคืนเหมือนกัน นี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว2โถ แล้วก็ประกอบกลับคืนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกัน
เปิดเครื่องได้เลยไม่ต้องใส่
อันนี้เปิดโถ1นะคะ อันนี้เปิดโถ2ด้วย ยังไม่ได้ใส่น้ำเนาะ เดี๋ยวไปซื้อน้ำหวานมาลองใส่ดู มาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาโค้กเทใส่แล้วก็ดูว่าใช้เวลากี่นาทีถึงจะเริ่มเป็นเกล็ดหิมะเป็นสเลอปี้นะคะ แค่เห็นโค้กก็หิวแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ต้องใส่ลงไปเยอะหน่อยนะคะ ตอนนี้ใส่โค้กลงไปแล้ว 5 ลิตรนะคะ อยู่ในระดับมิลพอดีเลย แต่เราลองเปิดเครื่องกันเลย อันนี้จะเปิดเครื่องตัวที่1ตัวเดียวนะคะ นี่เริ่มหมุนแล้ว เรามาจับเวลากันว่าใช้เวลากี่นาทีถึงจะเริ่มเป็นเกล็ดหิมะ อันนี้จะใช้โค้กที่แช่เย็นมาเลย เพราะว่าถ้าไม่ได้แช่เย็นก็จะใช้เวลานานขึ้นไปอีกนะคะ ไป 25 นาทีแล้วนะคะ ก็เริ่มฟูขึ้นมาแล้ว นี่ จะใส่น้ำเติมเข้าไปอีก ก็เติมได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราจะกินแค่นี้แหละ เดี๋ยวกินไม่หมด อีกสัก10นาทีก็น่าจะฟูอยู่ตัวกินได้ ตอนนี้คุณพ่อนั่งเฝ้านั่งจ้องแล้วนะคะ รอจะกินแล้ว ตอนนี้ก็ปั่นมาถึง30นาทีแล้วนะคะ อันนี้คือฟูได้ที่แล้ว พร้อมที่จะกดได้เลยเป็นสเลอปี้แล้ว แสงอาจจะ มืดไปหน่อยนะคะ จะมองไม่ค่อยชัด ดูฝั่งนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาลองกดดีกว่า ได้อยู่นะคะ แต่ว่าขออนุญาตมือจับเนาะ ลองกดดูนะคะ นี่ อ๋อ โอ้โอ้โอ้มีความล้นนะคะ
ก็ถือไว้เฉยๆนะ
โอเค เดี๋ยวลองกินนะคะ เครื่องสเลอปี้ที่ลองใส่โค้กเข้าไปเมื่อกี้ ก็คือเย็นนะคะ เห็นแวบๆ เห็นโลโก้อาจจะต้องเซ็นเซอร์นะคะ